ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเพชรยางหย่องนะคะ อยู่ที่ท่าน้ำข้ามภพท่ายางเพชรบุรีค่ะ ชื่อโครงการชื่อกิจกรรมนี้ทำไมถึงชื่อตลาดเพชรยางหย่อง
ค่ะ
ก็เลยอยากรู้ค่ะ ไปตามอาจารย์มาจนได้นะคะ
<laughs> ค่ะรสชาติอร่อยค่ะทำเองรสชาติอร่อยค่ะแป้งกรอบมากเลยค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเพชรยางหย่องนะคะ อยู่ที่ท่าน้ำข้ามภพท่ายางเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่พาไปดูร้านที่มาออกร้านนะคะ ทุกๆร้านเลย ไปเลยค่ะแม่
อันนี้ก็ ไปตั้งแต่ร้านแรกเลยไหม
ได้จ้า
ร้านแรกก็นู่นเลยนะข้าวหลามข้าวหลาม
ได้ไป
โอเค เอาส่งไปที่อื่นก่อนนี่ เนี่ยไปตรงนั้น
ตลาดเพชรยางหย่องนะคะ ก็ เป็นการสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลยางหย่อง แล้วก็
ใช่
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ
ใช่ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็น ข้าวหลามของตำบลนะคะ ก็คือข้าวหลามของยังของอบต.ยางหย่องเองค่ะรสชาติก็อร่อยมากๆเลยค่ะ มาชมแล้วก็มาทานกันได้นะคะราคาย่อมเยาค่ะ ราคาเป็นกันเองเพราะว่าเป็นสินค้าของชุมชนก็ให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะตลาดเพชรยางหย่องติดชายน้ำค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านที่อยู่ใกล้เคียงก็มาเที่ยวกันได้นะคะเพราะมีสินค้าหลากหลายแล้วก็มีร้านค้ามากมายค่ะ แล้วคืนนี้เป็นงานเปิดงานคืนแรกก็จะมีรำวงสองคณะนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆมาร่วมสนุกด้วยกันค่ะซื้อสินค้าครบ250 บาทคุณก็จะได้คูปอง250 บาทเพื่อไปแลกกระเป๋าเป็นที่ระลึกได้ค่ะ ก็นี่จะเป็น อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> เป็นไส้กรอกอีสานค่ะมาจากหมู่บ้านหมู่5ท่าโลค่ะรสชาติอร่อยค่ะทำเอง เขาก็ขายอยู่ในชุมชนเหมือนกัน
ทำเองด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นขนมเทียนขนมพื้นบ้านแล้วก็เป็นข้าวต้มมัดของป้าประดับค่ะอร่อยค่ะอร่อยทุกร้านค่ะอันนี้ก็เป็นร้านคุณจุกไก่ย่างเมืองเพชรนะคะคนนี้มากฝีมือทุกอย่างค่ะจะเป็นส้มตำเป็นข้าวหลามหรือเป็นไก่ย่างทุกอย่างเขาอร่อยจริงๆค่ะ
ขนมพื้นบ้าน
<laughs> ถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืมแวะนะคะเป็นสินค้าในชุมชนเองค่ะราคาไม่แพงค่ะทุกอย่างจะเป็น ของชุมชนเองทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ข้าวหมากค่ะรสชาติหวานอร่อยอันนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะคะแล้วก็เป็น ข้าวเหนียวปิ้ง
แสดงว่าข้าวหมากอร่อยร้านนี้
ใช่ข้าวหมากอร่อยมากค่ะอันนี้ถ้าเป็นผู้ที่ว่าชอบไม้ประดับก็มีไม้ประดับขายนะคะราคาไม่แพงค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีบอนสีค่ะมี ไม้ประดับประเภทไม้ด่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษนะคะ ก็จะเป็นผักที่ทางชุมชนปลูกเองแล้วก็ไม่มีพิษค่ะ แล้วก็ไม่ใช้สารพิษเลย จะเป็นธรรมชาติล้วนๆ
ขอบคุณค่ะ นี่ผักปลอดสารนะคะ ผักปลอดสาร
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นของร้านคุณปัทมาค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยรสเด็ดค่ะ
น้ำจิ้มรสแซ่บ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก ของหมู่ ต่างๆของหมู่5ท่าโลค่ะ
น้ำพริกต่างๆ
ก็จะมีเป็นน้ำพริกอ่องไก่ แล้วก็เป็น ปลาร้าสับนะคะ แล้วก็เป็นน้ำพริกกุ้ง แล้วก็เป็น น้ำพริกหอยเสียบค่ะ ปลากรอบค่ะ ก็ชุดละ 25 บาทถึง 30 บาทนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ รสชาติดี รสชาติดีมากๆ ลองมาเชิญชิมกันนะคะ คืนนี้อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
สินค้ามากหลายค่ะ น้ำสมุนไพรร้านป้าค่ะ
ร้านป้า
ร้านของป้าเอง ป้าตัวเล็กๆที่ขายอยู่ตรงนี้ <laughs> กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ น้ำลำไยก็ทำให้จิตใจชุ่มชื่น แล้วก็น้ำแก้ควยก็ ไปบำรุงส่วนของหัวใจค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเลิศรสนะคะ
เอ๊ะแต่ปลายหมึกย่าง
แม่ค้า <laughs> แม่ค้าสวย <laughs> อันนี้เป็นร้านข้าวแกงที่ว่ามากด้วยฝีมือค่ะ รสชาติจัดจ้านมากค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ แค่ชุดละ 25 บาท มาช่วยกันอุดหนุนนะคะ คุณแม่ลูกสามค่ะ ขยันมาก
อันนี้เรากินแล้ว การันตีความอร่อยค่ะ
การันตีความอร่อยด้วย
ก่อนเปิดงานเรากินมาแล้วนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นน้ำสมุนไพรแล้วก็เป็น น้ำต่างๆนะคะ ของชุมชนหมู่2ค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ
ใช่ ลำไยลูกใหญ่มาก
แล้วก็ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคก็มีนะคะลอตเตอรี่ค่ะเผื่อรางวัลที่1จะเป็นของท่านนะคะ รีบมาซื้อกันนะคะ เพราะว่างวดนี้รู้สึกรางวัลที่1จะตกท่ายางนี้แหละค่ะ
งานนี้ล่ะ
อย่างงานนี้แหละ อันนี้ก็เป็นต้มพุงเนื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะคะ แคคตัสราคาไม่แพงค่ะ ถ้าท่านใดที่นิยมปลูกไม้ประดับก็มาซื้อหากันได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นค่ะ ไปเลี้ยงอีกเล็กน้อยก็จะออกดอกที่สวยงามให้ชื่นชมได้แล้วนะคะ ก็ผลไม้ก็สวยค่ะราคาไม่แพงเหมือนกัน
สวยมาก ใช่
ยศอันนี้ก็จะเป็นหมี่กรอบของร้านป้าทองพูนนะคะ แล้วก็มีส้มโอของแม่กรองนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็น อินทผลัมค่ะ จากพื้นบ้านเราเองค่ะ จากสวนในเขตเพชรบุรีเนี่ยแหละค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ อันนี้หอยทอดป้านง หอยทอดใช่ไหมคะ อันนี้หอยทอดป้านงค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ แป้งกรอบมากเลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวเรามาอุดหนุนกันนะคะ ทอดใหม่ๆสดๆกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปต่อตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปนะคะ เช็คอินได้
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าท่านซื้อสินค้าครบ 200 บาท 250 บาท ก็จะมาแลกกระเป๋าได้จากทางสถาบันราชภัฏนะคะ กระเป๋าสวยๆค่ะ ท่านอาจารย์ก็น่ารักมากค่ะ
ให้ไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ หรือประชาชนนะคะที่มาซื้อสินค้านะคะ ภายในตลาดเพชรยางหย่องของเรานะคะ ครบ 250 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละร้านครบ 250 บาทนะคะ สามารถ นำคูปองมาแลกนะคะ กระเป๋าผ้าได้นะคะ ที่จุดนี้นะคะ กระเป๋าผ้าเพชรยางหย่องค่ะ สนับสนุนโดยคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่จะเป็นหน้าตาของคูปองนะคะที่ สมมุติว่าเราไปซื้อของร้านไหนก็ตามนะคะที่อยู่ในงานนี้เราก็จะได้คูปองเท่ากับตามจำนวนเงินที่เราซื้อสมมุติเราซื้อ100เราก็จะได้คูปอง100บาทมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราซื้อ50เราก็ได้50นะคะ20เราก็ได้20ก็คือซื้อตามจำนวนนะคะเราจะซื้อของเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะได้คูปองแทนจำนวนเงินแบบนี้มานะคะเสร็จแล้วถ้าท่านสะสมได้250บาทท่านสามารถที่จะเอานำคูปองอันนี้นะคะนำมาแลกนะคะมาแลกได้ที่จุดตรงข้ามเลยนะคะตรงข้ามกับจุดเช็คอินตรงนี้เลยนะคะด้านหลังตากล้องนะคะก็สามารถแลกกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้านะคะสวยๆคือสวยมากเลยมาแลกได้นะคะเรียกได้ว่าคือมางานนี้มาเที่ยวมาเต้นนะคะมี2วันนะคะวันที่5กับวันที่6สิงหาคมนะคะมาเที่ยวมาเต้นมาสนุกกันมากินมาช็อปนะคะซื้อของเท่าไหร่ไม่เสียเปล่านะ250 บาทท่านจะได้กระเป๋ากลับบ้านไปด้วยนะคะไปจุดต่อไปนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะแม่
ใช่ อันนี้ก็เป็นสินค้าของชุมชนค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ของชุมชนผลิตเองค่ะ อันนี้ก็เป็น อาหารสำหรับผู้ที่ชอบอาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นข้าวหมากรสชาติอร่อยของป้าบุญชูค่ะ ถุงละแค่ 20 บาทค่ะ ถ้ามาตอนนี้ขาย 3 ถุง 50 บาทค่ะ รีบมาอุดหนุนกันนะคะ เหลือไม่มากแล้วค่ะ
รู้สึกเมื่อกลางวันยังเต็มโต๊ะอยู่เลยนะ
ใช่
ไม่ถึงเย็นน่าจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้ไส้กรอกอีสานของ พี่เก๋ค่ะ <laughs> เป็นไส้กรอกที่อร่อยมากค่ะ ผลิตเองทำเอง แล้วก็ขายเองค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ต้นไม้ก็มี
ค่ะ ดอกไม้ก็มีนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ทุกอย่างที่นี่ราคามิตรภาพทั้งหมดเลยนะคะ สามารถแตะต้องได้ค่ะ สามารถจับต้องได้ทุกรายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ หรือไม้พันธุ์ไม้ประดับทุกอย่างนี่ราคาเป็นมิตรภาพมากค่ะ เชิญชวนกันมาเที่ยวเยอะๆนะคะ คืนนี้มีรำวงด้วยนะคะ 2 คณะค่ะ อันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ อันนี้ก็คือจักสานเองโดยกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มผู้สูงวัยที่ ว่างงานโดยอาจารย์ปรณีท่านจะเป็นผู้สอนค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามท่านใดที่ ผมอาจจะหลุดร่วงแล้วก็ไม่เงางามตอนนี้แล้วเขาก็มีไอ้แชมพูมะกรูดนะคะ ใช้ไปก็ผมก็จะนุ่มสลวย แล้วก็ผมก็จะขึ้นใหม่เงางามค่ะ แล้วก็เป็น น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจาน ดูแม่ค้าค่ะ70 กว่าแล้วใช้แต่ของสมุนไพร
ไม่งอกด้วย
ค่ะ นี่ไม่งอกด้วย
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เธอ
เชิญชวนให้ใครที่สนใจเกี่ยวกับธรรมชาติ สมุนไพรธรรมชาติเนี่ยให้มาร้านนี้เลยค่ะ ไม่มีสารเคมี เป็นดีต่อชีวิตและสุขภาพค่ะ
อันนี้เป็นข้าวหลามของตำบลยางหย่องอีกเจ้าหนึ่งนะคะที่เป็นข้าวหลามที่มีรสชาติเข้มข้นอร่อยค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มค่ะเม็ดเรียงกันสวยงามมากและหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะของร้านคุณพี่ต่อยนะคะแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะคืนนี้มากันเยอะๆนะคะ
เพชรยางหย่องนะคะ แอบส่องผักด้วยมีผักด้วยนะคะ10 บาททุกอย่างราคาถูกมาก
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านพืชผักที่ว่าชาวชุมชนนำมาขายนะคะก็เป็นมะนาวที่นี่รสชาติดีค่ะเปรี้ยวแน่นอนค่ะมะนาวท่ายางรับรองได้ค่ะรับประกันความเปรี้ยวแฟนก็ตัดมาสดๆใหม่ๆนะคะแล้วก็มีข้าวโพดพันธุ์สวิตค่ะเป็นข้าวโพดหวาน ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ค่ะ
ร้านคุณอ้อยร้านคุณน้อยนี่ก็จะเป็นยำประมาณยำใหญ่ค่ะยำใหญ่ยำวุ้นเส้นแล้วก็ยำไวๆรสชาติจัดจ้านค่ะ <laughs> อันนี้เป็นของร้านคุณอ้อยค่ะเป็นต้มพุงเนื้อนะคะ บ้านเรานี่จะต้มแบบชนบทและจะต้มแบบลูกทุ่งจริงๆค่ะรสชาติก็จะจัดจ้านถึงพริกถึงขิงมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะแม่ค้าสวยใจดีค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้าวกะเพราไข่ดาวนะคะของคุณเอี้ยงค่ะแค่ชุดละ25 บาทรสชาติจัดจ้านอร่อยมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะกระปุกละแค่10 บาทเท่านั้นนะคะแต่รับรองความอร่อยค่ะเพราะว่าทั้งหวานทั้งมันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้จะเป็นทองม้วนค่ะน้ำทองม้วนน้ำตาลโตนดแท้นะคะทำจากน้ำตาลโตนดแท้ๆเลยค่ะรสชาติอร่อยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนของหมู่5ท่าโลค่ะเป็นกลุ่ม แม่บ้านค่ะ
มีผักออร์แกนิกนะคะ น่าจะปลูกเองใช่ไหมคะ
อันนี้เขาปลูกเองค่ะปลอดสารพิษจ้ะเป็นของชุมชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ผักออร์แกนิกนะคะ
ผักออร์แกนิก
ก็ มาซื้อกันได้นะคะ ผักสลัดต่างๆนะคะ
อันนี้ก็เป็น
ก็ เราเจอส้มตำอีกแล้วนะคะ มีหัวมีท้ายเลยนะส้มตำ
ใช่ใช่
<laughs> หัวตลาดท้ายตลาด
รสชาติจัดจ้านค่ะส้มตำน้องเปรี้ยวค่ะรสชาติจัดจ้านมาลองมาชิมกันได้ค่ะ
ชื่อก็บอกแล้ว อร่อยแน่นอนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์แอนนะคะ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะผู้ที่เป็นหัวหน้าโครงการนี้นะคะเป็นผู้ขับเคลื่อนเป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่
ค่ะ
ในกิจกรรมนี้นะคะ
ร่วมกันร่วมกันค่ะ
พอเดินผ่านไปผ่านมานะคะ เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงชื่อโครงการชื่อกิจกรรมนี้ทำไมถึงชื่อตลาดเพชรยางหย่อง
ค่ะ
ก็เลยอยากรู้ค่ะ ไปตามอาจารย์มาจนได้นะคะ
<laughs>
ว่าทำไมถึงชื่อนี้นะคะ ก็เลยอยากถามอาจารย์ค่ะ
ค่ะที่มาของเพชรยางหย่องเนี่ยค่ะเริ่มจากเราบริการวิชาการนะคะในนามของคณะวิทยาการจัดการสืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะมีการแบ่งสัดส่วนในการทำบริการวิชาการเป็นทั้งหมด8อำเภอ ซึ่งเรามี 8 คณะนะคะแต่ละคณะก็รับผิดชอบแต่อำเภอไปสำหรับคณะวิทยาการจัดการของเรานะคะรับผิดชอบที่อำเภอท่ายางนะคะและในช่วงปี 2565 64 65 เนี่ยค่ะเราก็มาลงพื้นที่พัฒนาต่อเนื่องจากบ้านในดงขับเคลื่อนมาที่ยางหย่อง ก็เลยมาจัดกลุ่มกันเกษตรกรมีศักยภาพเยอะแยะแต่ว่าอยู่กันกระจัดกระจายทางเราก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันคิดด้วยเราจะชื่ออะไรกันดีก็จะเกิดคำว่าเพชรยางหย่องเกิดขึ้นนะคะคำว่าเพชรยางหย่องเนี่ยมีที่มาคือหนึ่งยางหย่องคือชื่อพื้นที่ที่เราทำนะคะส่วนเพชรมี2ความหมายความหมายแรกก็คือจังหวัดเพชรบุรีนะคะความหมายที่2ก็คือเพชรอัญมณีที่มีค่าเราต้องการจะสืบเนื่องว่ายางหย่องอยู่เพชรบุรีนะและยางหย่องเนี่ยคือพื้นที่ที่มีคุณค่ามีศักยภาพอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้คำว่าเพชรยางหย่องเนี่ยเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ชุมชนมาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งปีนี้เป็นปีที่3เราจึงมองว่าศักยภาพมีเยอะแยะเลยแต่เราไม่มีตลาดอะเราควรจะทำตลาดขึ้นมาเพราะจะส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของชุมชนด้วยนะคะก็เลยใช้ชื่อกลุ่มเกษตรกร มาเป็นชื่อตลาดด้วยเลยก็ได้ตอกย้ำคำว่าเพชรยางหย่องเพชรยางหย่องเพชรยางหย่องนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรามีพื้นที่ที่ท่าน้ำข้ามภพซึ่งคณะวิทยาการจัดการร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะก็มาทำพื้นที่นี้อยู่ก็เลยเป็นเพชรตลาดชุมชนเพชรยางหย่องแอดท่าน้ำข้ามภพคนจะได้เช็คอินถูกเนี่ยค่ะ
ก็มีแอดท่าน้ำข้ามภพด้วย
ใช่ใช่
ค่ะแล้วสังเกตเห็นโลโก้หลายๆอันนะคะจะมี
ค่ะ
อบต.ก็
ค่ะ
เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลยางหย่อง 1นะคะ2ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งจะเป็นวิทยากรสัง
ค่ะ ค่ะ วิทยากรสังคมจะมี4ประสานภาคีใหญ่ๆ4ประสานที่ทำงานร่วมกันในบริการวิชาการจนเกิดตลาดชุมชนเพชรยางหย่องนี้ขึ้นมานะคะเป็นหลักเลยก็คือคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลยางหย่องนะคะนอกจากนั้นก็จะมีวิศวกรสังคมซึ่งทีมคนทำงานพวกเราเนี่ยค่ะทีมอาจารย์ก็ดีหรือทีมเจ้าหน้าที่ก็ดีเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการขับเคลื่อนวิทยากรสังคมนะคะวิศวกรสังคมเนี่ยเป็น
ใช่
กลุ่มนักศึกษาที่ทำขึ้นมาเขาเรียกว่าซ่อมสร้างสังคมให้ดีขึ้นนะคะก็มองว่าเอ๊ะเขาก็น่าจะใช้กระบวนการเขาเรียกเครื่องมือทางวิศวกรสังคมเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาก็เลยมาประสานความร่วมมือกันจึงเกิดการทำงานวันนี้ขึ้นมานะคะเกิดงานวันนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อเราก็เห็นเอ๊ะมีทั้งชาวบ้านนะคะมีทั้ง่
ใช
อาจารย์แล้วก็มีน้องๆนักศึกษาเยอะแยะเลยอ๋อนี่คือที่ไปที่มาของโครงการนี้นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
แอนมากๆเลยนะคะที่มาไขปริศนาไขข้อข้องใจตรงนี้ว่าทำไมถึงชื่อนี้นะ
ค่ะ ค่ะและขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะตลาดของเราเปิดวันนี้5 สิงหาคมแต่เราจะเปิดตลาดทุกสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่3ของทุกเดือนนะคะดังนั้นมาเที่ยวมาช็อปมาชิมมาแชร์ สินค้าชุมชนที่มีคุณภาพกันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
แต่ว่าของกินก็จะมีเยอะอยู่นะคะของกินเยอะมาก
ใช่ใช่ ทุกร้านรสชาติอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านนะคะชาวบ้านทำเองเพราะฉะนั้นรสชาติอร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ไม่ห่วงเครื่อง
ใช่ค่ะบรรยากาศนะคะเป็นถนนคนเดินเล็กๆนะจริงๆก็ไม่เล็กนะมันก็กว้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศสวยงามมากนะคะ เหมาะแก่การมาเดินเล่นชิลๆยามเย็นนะคะ แล้วก็มีรำวงด้วย รำวงสองคณะเลยนะ